มันสวยแล้วก็เลยบ่
ครับ
เลยค่ะ
สวัสดีค่ะบ่พอกัน
ผีจอมปลวก
มื้อนี้
ผีจอมปลวกคือเก่าหั่นล่ะ
เพิ่นหยุดพอดี ผีหยังก่อแม่
ผีจอมปลวกคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
เป็นจังไดบ่คิวแท้บ่ผีจอมปลวก
มาเขียนให้งวดว่าหันก็ให้สี่สองสี่สองหก
ครับ
มันหลอกมันหลอกกันหกสองอันหกสองเก้าอ่ะ
หกสองเก้า
อืม
กะเก้าสองสองเก้า
แม่นซื้อเลขบ่ตัด
แม่นงวดว่างหัน
ต้องตัดเลนเด้
งวดว่าหันก็บ่ตัดจักบาทดอกบ่ตัด
งวดว่างหันเจ้าอืมงวดว่างหันเจ้า
สี่สองเก้า
เออ
บ่ตัด
เอาถ้าตัดนี่เข้าเลยนะแม่
บ่เข้าแต่ว่าบ่ตัด
บ่ตัด
ครับ
ซื้อสามตัวเลยเต
ไอ้สามตัวว่าหันมันให้มาอันสี่สอ้งเก้า
โอ คัก
มันมาออกหกสองเก้า
ครับ อืม
อืม
เนี่ยซื้อเลขบ่ตัด
ครับ
จนเพิ่นว่าคือบ่ตัดไปจักโตแล้วบ่บ่ตัดแต่นี่ก็ติดเขาสามร้อยแล้วมีเงินให้เขาอยู่
โอ้ย
เอาเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนนี่จักสิแม่นบ่แม่นดอก
ใครมาเขียนครับแม่ครับ
ผีจอมปลวกนั่นล่ะมันพากันแปลวเรียกหม้องเก่ามันน่ะหม้องมันเคยเอาดู๋ๆนั่นล่ะ
อ่า
เพิ่นว่ามันมันได้มาอีกแล้ว
ครับ
เขียนเอาโลดเด้อมันบอกกัน
เขาสอง
มาแน่นอนว่าซั่นล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนมันว่า
อืม
มันโสกันจักสิแม่นบ่แม่นแล้วมันเขียนให้แม่เมื่อคืนนี่
ครับ
เก้าเจ็ดโอ้เก้าเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
น้ำจิ้มนะเว้าซื่อ
เลขน่ะมันเขียนให้เมื่อคืนนี่เก้าศูนย์เจ็ดโตเดียว
เก้าศูนย์เจ็ด
เด็กน้อยกินดี
ผีมาเขียนให้ติบ่แม่
แม่น
ผีจอบปลวกคือเก่าหั่นบ่แม่
ผีจอมปลวกคือเก่างวดบ่หันมันก็มาให้ก็บ่ได้ตัดเลขสองพลาดสองงวดแล้วแต่มันมาให้บ่ได้ตัดจักงวด
พลาดคือเราไม่ได้ตัด
บ่ได้ตัดบ่ได้ตัดสองตัวเลย
ครับ
เอาแต่สามตัวหวังรวยสามตัว
อ๋อเพิ่นมาบอกสามแม่ไก่ก็คือเอาสามเลยบ่มาแยกมาแจงออก
เออเอาสามคือสามเลยบ่เคยว่าตัดออกจักเที่ยงวดบ่หันก็บ่ตัดงวดที่แล้วบ่หัน
อืม
ก็เลยพลาด
ก็บ่ตัด
แต่ที่จริงคันตัดน่ะคือเข้า
แม่นบ่ได้ตัดคันตัดก็ย้านมันได้
ครับ
ก็เลยบ่กัด
ย้านมันได้
เออย้านมันได้แต่นี่ก็ติดเขาสามร้อยอยู่เขาเที่ยวมาถามเอาถามเอาอยู่
ว่า
เพราะฉะนั้นมีหาให้เขาเจ้าอยู่
แสดงว่าเพิ่นให้แม่นอยู่แต่แม่กายน่ะเอาบ่เป็น
แม่นเพิ่นให้ แม่นบ่ตัดจักเที่ยจัก
อืม
ค่ะ
มันเป็นอิหยัง
ครับ
แต่ว่าหวังรวยแต่สามตัวเนาะนะบ่ได้แม่นหวังรวยสามตัว
มันเคยได้ มันเคยได้ สามตัวเนาะแต่ก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นก็เลยบ่อันนั้น
แต่ก่อนนี่แม่กายก็สามตัวเป๊ะเลยเนาะ
เมื่อคืนมันก็มาเขียนให้เก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ ครับ
มันถามกันเอาบ่เอาว่าซั่นเอาอยู่ว่าซั่นมันเลยพากันไปเอาเลยพากันไปซื้อ
หางเดียวเลยป่ะแม่
หางเดียวเม็ดเดียวพร้อม
ครับ
สองตัวมันก็พากันตัดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มีเท่านั้นของมัน
ครับ
มันพากันตัดไว้ซุ่มผีน่ะ
อืม
ผีที่ตัดไว้
แม่น
ผีจอมปลวก ผีโพ่นปลวกบ่แม่
ผีโพนปลวกโพนบักใหญ่เลย
ครับ
อยู่ไสผีโพ่นปลวกนี่ไกลบ่
โพน
ผี
อยู่แถวบ้านเฮานี่บ่ใน
ในฝัน
บ่
ใน
ฝัน
บ่รู้ว่าอยู่ไส
ฝัน
โอ้ยว่าแม่นอีหลี
อยู่ฝันบ่
อืม
มันบ่มีดอกอีหลีน่ะฝันเลขฝันความฝัน
ฝันแต่ว่า แม่
อืม
แม่ไก่นี่ผีจอมปลวกนี่มาบอกหลายเที่ยแล้ว
มาบอกสองสามเที่ยแล้วแต่ว่าบ่เคยตัดเล่นจั่งซี้นะบ่ตัดเล่นจักเที่ย
ครับ อืม ครับ
ตั้งผีจอมปลวก
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าแต่ว่าหั้นบ่ตัด
มาบอกหลายเที่ยแล้ว
พลาดมาสองงวดแล้วบ่บ่ตัดสองตัวเลยงวดว่างหั้นเพิ่นก็ให้มาสี่สองเก้ามันออกหกสองเก้า
ป้าแต่เสียดายเนาะแม่ไก่เนาะ
สี่สองเก้ากับสองเก้าเก้าสองอืม
เขาเจ้าถามอยู่ เจ้าคือยังบ่ตัดเอาว่าซั่นอย่าให้ตัดเถาะแต่นี่ก็เสียสามร้อยอยู่ว่าซั่นดอกว่ามีเงินให้หมู่เจ้าอย่าเข้ามาถามเด้อ
ประหยัดงบว่าซั่นเถาะเนาะ
ครับ
บอกเขาเจ้าไว้บ่ให้เขาเจ้ามาถาม
อืม
ไปร้อยซื้อพอบ่เห็นหยังร้อยซื้อเอาแต่ผู้ใดมาก็ว่าแต่มันชั่วตายมึงเนาะพะนะ
อืม
น้องนุ่งเขามาเขามาปล่อยอยู่นี่ล่ะ
ทำไมไม่ตัด
เขาบอกเขาว่าเจ้าคือบ่ตัดเล่นจักโตสองโตแล้วบ่บ่ตัดบ่เอาบ่บ่มีเงินให้ตัดก็เลยบ่ตัดว่าซั่นนะว่าบอกกับเขา
ครับ ตัวไหนนะแม่ย้ำอีกสักรอบนะครับ
เออฝันให้เราเออผีจอมปลวกนั่นล่ะ
ผีจอมปลวก
แม่นเพิ่นเอามาให้เมื่อคืนนี้เพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนนี้เก้าศูนย์เจ็ด
ฮะตัวใดก็แม่เพิ่นมา
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์มันบอกกัน
เขียน ป๊าดบอกปานนั้นเลย
มันบอกคัก
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
แม่น
ไปตัดเลนสองตัวเด้อ
สองตัวก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
สิตัดอีกบ่น้องวดนี้
จังว่าสิตัดบ่ตัดเด้อเบิ่งว่านี่อาจสิตัดไว้อยู่ดอกจักตัวหรือสองตัวมีเท่านั้นล่ะก็บ่ตัดก็บ่ตัดหลาย
เลขมาแต่ไสก็แม่ไก่เลขมาแต่ไสก็
<laughs> เลขผีจอมปลวกหม้องเคยเอามาให้งวดที่แล้วล่ะงวดที่แล้วเรามาให้สี่สองเก้ามันออกหกสองเก้า
ผีจอมปลวก
งวดที่แล้วก็เข้า
เข้าเต็มเต็มเลยแต่ว่าหั้งบ่ได้ตัดเอา
เข้าติแม่ไก่
อืม
เข้ามาสองพลาดสองงวดแล้วบ่บ่บ่เคยว่าเออตัดไว้แหน่บ่ว่าบ่ตัดเมื่อคืนนี่ล่ะ
หางเดียว
ตัวใดก็แม่ไก่
เพิ่นมาเขียนให้
เพิ่นมาเขียนให้ตัวใดก็เมื่อคืนนี่บ่ครับ
เก้าเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
แม่น
ครับผม
เก้าศูนย์เจ็ด
มีเท่านั้นบ่บ่บ่หลาย
อืม
ตัวเดียวนี่บ่แม่
แม่นตัวเดียวนั่นล่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
ไม่เขียนให้แดงยิ่งครึ่งเลยบ่ครับ
แม่นมันมาเอาให้งวดว่างหั้นก็ได้จึ้งครึ่งมันเขียนให้เอ้ยจังว่ายังก็เจ้ามาเห็นผู้ใดก็มาปล่อยมาด่าอยู่นี่เจ้าเจ้าชั่วเนาะพะนะ
อืม
น้องลงมาสองตัวเจ้าก็บ่ตัดไปจักห้าจักสิบแน่เนาะพะนะ
บ่ตัดเลนแม่นบ่ครับ
บ่ได้ตัดตัดเอาตัดเอาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แม่นำ
ครับ
สามตัวคือว่าเก้าศูนย์เจ็ด
ตัวสีอะไรแม่
ตัวสีแดงๆเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนมันพากันไปเอาเต็มอยู่
สีแดงเลยแม่นบ่ครับงวด
ผีโพนปลวกแม่นเขาเจ้าเอาปากกาแดงไปเขียนเอา
ผีโพ่นปวกเด้อพี่น้อง้เด้อ
โอ
ผีเพื่อนปลวกเคยมาให้ทุกงวดบางหันก็ให้ให้
อืม
บางหันก็พลาด
ครับ
สองตัวบ่บ่ว่าลิ้น
เลขถือกอยู่แต่ว่าบ่ตัดจักเที่ย
บ่ตัดจักเที่ยสองพลาดแล้ว
โอ้ย
ให้ว่าถูกติดต่อกันมาสองงวดแล้วแม่นบ่แม่ไก่
เสียดาย
แม่นบ่บ่บ่ตัดเล่น
เก้าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวหางเดียว
แม่น แม่น
เก้าศูนย์เจ็ดผีจอมปลวกโพนปลวกเด้อพี่น้อง
อืม ผีจอมปลวก
กลับ
เด้อ
นะครับ
หัวแน่แม่
กลับหัวได้ไหมครับ
หกศูนย์เจ็ด
ก็กลับก็กลับตัว
กลับไปนำหกศูนย์เจ็ด
เออหกศูนย์เจ็ดเจ็ด
เอากลับหัวไว้นำด้วยครับ
ศูนย์หกก็แม่นตัดไปโลด
ค่ะ
อืม
ครับ
ให้ตัดเล่นเอาติ
แม่นตัดเล่นเอาผู้ผู้บอกตัดบ่เป็นนี่จักเจ้าของซื้อยังบ่ตัดจักเที่ยอยู่เนาะยังซื้อตรงก็มีแต่ตรงไปเลยยังเป็นจั่งใดจนเขาเจ้าเรียกพวกลูกหลานลูกน้องลงอยู่นี่ล่ะแต่มันเจ้าซัวเนาะยายเจ้าก็บ่ตัดให้เขายังว่าถูกอยู่พุ่นเด้
ก็ถืออยู่แม่ท่านถ้าตัดนะครับ
กระถือกแล้วเนาะแม่
อืมซุมบ่เฮ็ดงานลงกับปุ่นเขาว่ามันเจ้าถูกเลขไหมว่าซั่นเขาว่าบ่ถูกซั่นดอกเจ้าก็เป็นบ้าเนาะเจ้าเว้าข้อยฟังแล้วเจ้าก็บ่ตัดเอาเนาะว่าซั่นเขาว่าให้
เอาว่างนั่นก่อนก็ได้ค่ะ
ฟันเมื่อคืนนี่ติ
อืม
แม่น
ตัวใดก็
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์
แม่น แม่น แม่น
ตัวแดงจึ้งๆที่แม่ไก่
แม่นเพิ่นมาเขียนให้เมื่อคืนนี้เด้
มาเขียนให้เมื่อคืนเนี่ย
แม่นเมื่อคืนนี้วันพระบ่แม่นบ่มื้อแลง
ฝัน
วันโกนวันโกน
วันพระ
วันโกน
เออวันโกน
มื้อนี้วันพระ
ครับ
เอามื้อแลงจะมาเสี่ยงเบิ่งใหม่
กลับหัวพร้อมเลยนะ
มันเป็นเรื่องหาบ่ถูกไล่บ่เห็นหุ่งนี่ล่ะพี่น้องมีเท่านี้ล่ะเลขผีโพนปวกโพนโป่งมาเขียนให้
ผีพ่นปวกติแม่ไก่
แม่น
ตัวแดงจึ้งครึ่งติครับ
พลาดมาสองงวดแล้วอากายบ่เคยตัดเล่นเอาแต่สามตัวตรงหวังรวยสามตัว
แม่ไก่
กลับหัวนำเด้อบาทนี้งวดเนี่ย
แม่น
อืมเป็นแนวทางนะแม่เนาะ
แม่นมาจังหวัดแล้วผีโพ่นปวก
บ่บ่บ่ตัดงวดบ่หันเขาก็ก็บ่ได้ตัดบ่ตัดมาสองงวดละบ่ได้ตัดเลย
ว่าสันถือกว่าสันเนาะแม่เนาะ
ลงไปก่อนแม่ไก่เพราะว่า
มาเพิ่นมาเขียนให้อั่นสี่สองเก้ามันมาออกอั่นหกสองเก้า
เขาว่า ผีจอมปลวกโพ้นปลวกนี่บ่แม่ไก่
แม่นงวดก่อนนี่ก็พลาดงวดบ่หันก็พลาดอีกบ่ได้
ฝัน
คือพลาดนี่หมายความว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ
เจ้าของบ่ได้ซื้อ
บ่ตัดซื้อ
บ่ได้ตัดเล่นสองตัวจั่งซี้นะ
ฝันมื้อใดครับแม่ไก่
มื้อ
อืมนั่นน่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าผีเจ้าปลวกมาเขียนให้
เอ้า ผีจอมปลวกนี่เห็น
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับแม่ไก่
บ่สิบ่พื้นเป็นจักสิแม่นผู้หญิงผู้ชายเพิ่นมานำกันหลายคนมานั่งกากทากอยู่พากันนั่งเอาเลขมันเคย้มาเอาเขาเคยมาเอา
โอ ย ครับ
เขาก็เลยมาเอา
อ่า
เขามาเอาเขาเลยว่าเขาเลยเถียงกันได้แล้วไปได้แล้วได้แล้วก็พากันไปซื้อไว้โลดเฮาว่าซั่น
คล้ายๆ คล้ายๆเราไปขอเลขขอเบอร์นี่บ่ครับแม่ไก่
แม่นคล้ายๆคือเราไปขอเพิ่นว่าซื้อเอาโลดเด้อ
ซื้อเอาโลดว่า
แม่น
ซื้อเอาโลด
มาบอกเที่ยละหาง
มาบอกเทื่อละโตเทื่อละหาง
อืม
บอกใส่หูหรือเพิ่นเขียนให้ครับแม่ไก่
เพิ่นเขียนให้เลยงวดที่แล้วก็เขียนให้สามตัวแดงจึ่งครึ่งแต่ว่าหั้งบ่ได้ซื้อแต่ว่าบ่ได้ตัด
โอ้
ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ตัดสองตัวไว้
ย
อืม
ซื้อแต่สามตัว
พลาดมาสองงวดแล้ว
พลาดสอง
บ่บ่ได้ตัดสองตัวนะสองเที่ยแล้ว
คันตัดนี่เข้าบ่แม่ ถูกเลยติ
มันตัดมันก็เข้าเลยแหล้วแม่บ่ได้ตัดจักเที่ยซื้อมาแล้วเขาบ่เคยตัดเลขแล้วมันเป็นบ้าจั่งใด
แม่กายแต่ละงวดนี่เพิ่นมาบอกแล้วนี่โค้งสุดท้ายเพิ่นมาย้ำอีกบ่ครับ
โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกอีกคือเก่ามื้อนั้นน่ะเพิ่นก็มาบอกให้ซื้อย้ำอีกคือเก่าอย่าลืมเด้อสี่สองเก้าสี่สองเก้า
บอกตัวเก่าบ่ครับ ป๊า
นุ
ด้
ย
เฮาบ่ได้มาเนาะ
สี่สองเก้ามาบอก
อืม
ย้ำอีกคือเก่า ป่านนี้ไปร้อยซื้อก็เลยไปซื้อแต่สองสามตัวสองตัวบ่ตัดเล่น
อืม
งวดนี้มาย้ำไปล่ะ
งวดนี้ได้เมื่อคืนนี้ เบิ่งฟังอีกมื้อแลงก็มันสิว่าจั่งใดอีกมื้อนี้มื้อแลงวันพระน้อยบ่
มาพ้อพอดีเนาะ ตัวใดก็แม่
ฮะ
ตัวใดก็มาย้ำเมื่อคืน
ตัวได้ครับ
เก้า เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด ถ้าเป็นสองตัวเพิ่นย้ำตัวใดครับแม่กาย
เออสองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เพิ่นบอกความบ่ครับแม่กายป๊าด
แม่นเพิ่นย้ำพร้อมตัดพร้อมตัดไปเรียนเอาเด้อเด้อแต่มันบอกกัน
เพิ่นว่าน่ะ
อืมเพิ่นย้านแม่กายบ่ตัด
ซุ่มผี
โอ้เพิ่นย้านเพิ่นย้านบ่ตัดอีก
แต่ว่าเขาบ่เคยตัดเขาสิบอกให้ตัด